สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี เป็นรัชกาลที่ห้าคู่กับรัชกาลที่เก้า นะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ด้านขวามือของกับผมก็จะเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้า นะครับ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะมี รอยต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมชอบความคลาสสิกของเหรียญนะครับ ผ่านการใช้งานมา ผมก็ต้องเก็บไว้แบบนี้นะครับ ไม่ได้ลบไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้น นะครับ ผมชอบความเก่านะครับ แค่นั้นเอง นะครับ มาอย่างไรก็เก็บอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ด้านหน้า นะครับ ไม่ได้เสริมไม่ได้เติมไม่ได้แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในวาระใดครับ พลิกมาดูนะครับ นี่ครับ ครบรอบหนึ่งร้อยปี กรมพระธรรมนูญ นะครับ ก็จะเป็นรูปตาชั่ง นะครับ สมอเรือน่าจะเป็นของทหาร คล้ายๆของทหารเรือนะ คล้ายนะครับ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ ประเทศไทย นะครับ เพื่อนเพื่อนนี่นะครับ ก็จะมีกงจักรนะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีสมอ นะครับ ก็จะเป็นรูปตาชั่ง แล้วก็เป็นรูปปีก นะครับ ไอ้กงจักรนี่น่าจะเป็นของทหารบกนะ ปีกก็จะเป็นของทหารอากาศ นะครับ ส่วนสมอก็จะเป็นของ ทหารเรือนะครับ ตาชั่งนี่ก็จะเป็น ของกรมการปกครองใช่ไหม นะครับ กรมราชธรรมนูญใช่ไหมครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ พูดผิด กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พูดไปตามเนื้อเหรียญเหมือนชาวบ้านทั่วไปเห็นนะครับ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นี่ครับความสวยสดงดงาม นะครับ นี่รายละเอียดค่อนข้างจะลึกทีเดียวนะครับ จะให้ดูแนวนอนก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง แปดพัน กว่าคนแล้วเหลืออีกพันนิดๆครบ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อนๆครับ ฝากด้วย ฝากด้วย นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไลค์แชร์ติดตามทุกช่องทาง พูดคุยใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เจ้าของช่อง แอดมินช่องเป็นกันเองมากๆ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆครับ มีก็ทักมาบอกว่ามี ไม่มีถ้าจะตามหา ถ้าพ่อเบิ้ลมีโอกาสพ่อเบิ้ลจะตามหาให้ในกลุ่ม Facebook เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม